ไอ้โดไอ้โด ร่วมกันด้วยร่วมกันด้วยทำกิจกรรมร่วมกันนะครับทำกิจกรรมร่วมกันปรบมือค่ายที่หนึ่ง ค่ายที่สอง ค่ายที่สาม ค่ายที่สี่ ค่ายที่ห้า อะไรดังหน่อยที่ลูกตั้งใจ ค่ายที่หก โอ้ยลืมหมดแล้ว ยาบ้ามันไม่ปราณีนะค่ายที่หกเริ่ม เอาให้มันเดินมาค่ายที่หกปั๊บปั๊บ สไลด์เลยเอาปั๊บกูจะทำอะไรวะเนี่ย แล้วถึงมาสไลด์ปั๊บหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสไลด์เยอะเลยเอาค่ายที่หกเริ่ม เอาค่าย ที่เจ็ดเริ่ม แปดค่ายรวมพลังเริ่ม อย่าลืมหมดแล้วเห็นไหม จำครูไว้นะครับ ยาเสพติดจะมาตอนเธอเผลอ พ่อแม่ต้อง ผมถามว่า ยาบ้ากล้าเข้าเรียนหลุมหินไหมไม่เข้าเพราะหนูรวมพลังแต่ถ้าหนูไม่ช่วยกันรวมพลังไม่นานครับ มันล้มเหลว ปรบมือสิบครั้ง มันต้องดังกว่านี้ ปรบมืออีกที มันต้องดังกว่าเดิม อ้าวเราจะมาสร้างค่ายค่ายที่หนึ่งเริ่ม ค่ายที่สองเริ่ม ค่ายที่สามเริ่ม ค่ายที่สี่เริ่ม ค่ายที่ห้าเริ่ม ค่ายที่หกเริ่ม เก่งมากค่ายที่เจ็ดเริ่ม รวมค่ายรวมค่ายเริ่ม อ้าวปรบมือให้ดัง อย่าทำนิ่งเฉยปรบมือกันเถอะเพื่อนเอ๋ยเยาวชนไทยปรบมือ ดังเอาเก็บมือข้างแล้วก็ทำอะไรเก็บมือข้างแล้วก็ทำอะไร ปรบมือสามครั้ง อ้าวปรบมือ ดังอย่าทำนิ่งเฉยปรบมือกันเถอะเพื่อเอ่ยเยาวชนไทยปรบมือให้ดังเก็บมือข้างแล้วก็ทำอะไรเก็บมือข้างแล้วก็ทำอะไร ปรบมือสองครั้ง อ้าวปรบมือให้ดัง อย่าทำนิ่งเฉยปรบมือกันเถอะเพื่อเอ่ยเยาวชนไทยปรบมือให้ดังเจ็บมือบ้างแล้วก็ช่างอะไรเจ็บมือบ้างแล้วก็ช่างอะไร ปรบมือหนึ่งครั้ง อ่าแล้วทีนี้หนูจะเห็นแล้วไหม เราแต่ละครั้งเราก็จะแทรกพอตบมือสามครั้ง นะพอชี้ไปปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
ขวาทุบซ้ายลูบ ไอ้ไอ้อย่างนี้ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สักกระเบือ เขาให้อีกมือหนึ่งทุบอีกมือหนึ่งลูกมือไม่ ใช่ครับกำลังจะแยกสมอง ทุบ ลูกลูกอ่าอย่างเงี้ยได้ อ่าแต่บางคนเนี่ย กำลังจะแยกสมองเราเอาเรื่องใหม่ครับ
เอาเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็น ขวาทุบซ้ายลูบเปลี่ยนเป็นซ้ายทุบขวาลูบ
เปลี่ยนแยกสมองนะครับแยกสมองผู้ใหญ่เอาด้วยผู้ใหญ่ไม่รู้หาไม่ได้ไม่โดน
ได้ยังได้ยังท่านี้ได้ยัง
เอาท่าที่หนึ่งผ่านไปท่าที่สอง
อ่า อ่าท่าที่สองอ่าซ้ายก้อย ซ้ายก้อยอ่าขวาโป้ง
อย่ามั่วนะอย่ามั่วนะแม่นะ
อ่าเปลี่ยนเป็นขวาก้อยซ้ายโป้งเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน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  ให้ไวขึ้นให้ไวขึ้นอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้เปลี่ยนนิ้วไม่ได้เปลี่ยนมือนี่นะให้เปลี่ยนนิ้วของแต่ละมือเราจะแยกสมองอ่ะ
อ่ะเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยน ไม่มีคาราบาวนะครับไม่มีคาราบาวเอาเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยน
อย่าเล่นนะเดี๋ยวจะจัดกลุ่มเล่นแข่งกันแล้วนะ
อ้าวอ้าวท่านี้ได้ยัง จะไปท่าที่สามนะพร้อมยังอ่ะท่าที่สามอ่ะซ้าย
เอาท่าที่สามไป
L
สายแอล
อ่ะขวา G เปลี่ยน ขวา L ซ้าย G
เฮ้ยอลังการสร้าง สนองวาสนา ของได้แน่นาได้ไหม คนดีสิมีบุญบ่นอสาตี สิได้บาย สู่ขวัญลับหน้า
ดูดูเขาโยกซ้ายโยกขวาด้วย อ้าวตกลูกแล้ว แยกประสาทส่วนซ้ายส่วนขวาให้ได้ป๋าเขาเขาทุบกันลูกป๋าทุบทั้งคู่เลยไม่ใช่นะครับ ดูครูนะครับ เอาท่านผู้ช่วยเอาให้เต็มที่ ไม่ใช่เขาทุบข้างลูกข้างไม่ทุบทั้งสองข้าง
ดวงใจ รับรักพี่เองได้ไหม
ดูนะใกล้กระโปรงแล้วนะ ได้ที่สุดนะ ช่วยกันผูกสิลูกการป้องกันยาเสพติดเราต้องช่วยกันเอาหนึ่ง หนึ่งคู่หนึ่ง อย่าให้หลุดนะเราจะป้องกันเพื่อนนะ เร็วเนี่ยเวลาให้ดูทำไม่ทำเห็นไหม หลุดนะหลุดนะเห็นไหม ไม่นะนี่มีหลุดแล้วนะครับ เอาผู้ใหญ่ลุกขึ้นมาเช็ค อย่าให้หลุดนะ อ่าเก่งมาก อ่าป้องกันได้ดีมาก เอาเฮ้ย เฮ้ยยังไงบ้างไอ้ลูกศิษย์ละ อ่าจบจบจบ จบ มึงไปดึงผู้ปกครองป่ะ มึงไปดึงผู้ปกครองฮะมึงไปดึงลูกศิษย์ เออดึงให้นั่นนะ เออ เออ เอาละ ฟังผมนะเฉพาะเด็กอย่างเดียวนะผู้ปกครองยืนเชียร์ ฟังเพลงว่า คน เอ้ยตัวคือกระโดดรวมไปลงมา ลุงเธอนั้นจากไม่ใคร ลุงฉันนั้นจากไม่ได้ลุงกลุ่มเร็วไวให้ได้หกคน หกคนเอ้าหกคนเอ้าหกคนหกคนนั่งลง หกคนนั่งลง หกคนนั่งลง หก อ่าหกคนนั่งลงเร็ว
รีบเลยหกคน
หกคนนั่งลงไม่หาจะไปทำอะไรกันไม่รู้
แล้วนั่งลง หกคนแล้วนั่งลง
เออ
กลุ่มนี้ได้หมดแล้ว
เอาหกคนนั่งลง
ที่เหลือเศษยืนไว้หาเพื่อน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 
เดี๋ยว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  เห็นไหมผู้ใหญ่ดูนะ ผู้ใหญ่ดูนะ เดี๋ยวแข่งไปแล้ว
สี่คนใช้ความไสิบสี่
ชายหญิงมหนึ่งมสองมสาม
ปรบมือให้ดังอย่าทำนิ่งเฉย
เอาแล้วจะดีขยายออกมาสิลูก
ปรบมือ ให้
ขยายกลุ่มออกมา
เพื่อนเพื่อนเราก็ผ่อนคลายปรบมือให้ดังเก็บมือบ้าง
อ้าว แล้วจะตียัง
เก็บมือบ้าง
ขยายมานี่เลยลูกขยายมานี่เลยขยายมานี่เลย
ดวงเอ้ยดวงเธอจะดวงดวงใครดวงมัน
ขยายมานี่ ขยายมานี่เอานั่งสิบสี่แล้วนะ
ดวงเอ้ยดวงเธอจะดวงดวงใครดวงมัน
สิบสี่แล้วนะ
ลูกเธอนั้นจะเป็นใคร
มานี่มานี่มานี่
ลูกฉัน จะเป็นใครจะปลูกเร็วไว้ให้ได้สิบสี่คนสิบสี่คนแล้วนั่งลง
มานี่เลยมานี่เลยลงมานี่ มานี่ มานี่ตรงนี้มานี่ เร็วมานี่เอานั่งลง
มีม หนึ่งมสองมสามผู้ปกครองอยู่ด้วยมีทั้งหญิงและชายมีทั้งหญิงและชาย
มาสิ กลุ่มนี้มาตรงนี้กลุ่มนี้มาตรงนี้
มีมหนึ่งมสองมสามและผู้ปกครอง
เร็ว อ้าว
ผู้ปกครองด้วยครับ ด้วยครับผู้ปกครอง
อ้าว ผู้ปกครองเอาไปใครนั่งได้นะใครนั่งไม่ได้เอาเก้าอี้มา
กลุ่มนี้เลยครับ มากลุ่มนี้เลยครับ
อ้าว
นั่งไม่ได้เอาเก้าอี้มา นั่งไม่ได้เอาเก้าอี้มา
อ้าวจบแล้วนะหมอหนึ่ง อ้าวอย่าเพิ่งทำอะไรนะ ทำอะไรนะพอทำอะไรพอนะ หมอหนึ่ง หมอสอง หมอสาม มีสองตัว เห็นไหมไม่สำเร็จนะแต่ก็โอเคเวลามีผู้ปกครองโอเคนะ หมอหนึ่ง มีสามคน หมอสอง หมอสาม ผู้ปกครองอ่ะพอจะได้ไอ้เอาวิวมานะตรงนี้มึงจะไปอยู่ตรงกลางอ่า หมอหนึ่ง มีสามหมอสอง โอ้โหมันกระทืบไปนี่ตายเลยห้าคนหมอสามเละมีแค่สองคนผู้ปกครองสี่เลยนะ อ่ะไม่เป็นไรอ่ะทำวงกลม เอาเข่าชุดเข่าทำวงกลม อย่าหนี สร้างบุคลากรป้องกันหมู่บ้านให้แล้ว คุณต้องสร้างเกาะ ให้บ้าน หนึ่งเสียงเพลงทั้งผู้ใหญ่ที่ถือว่าท่านเป็นผู้นำนะ ผูกหัวเชือก ต่อกันให้หมดให้แน่นเลยถ้าผม หรือผู้ปกครองไปดึงปุ๊บหลุดถือว่าคุณต้องการล้มเหลวหลุดหมู่ใดหมู่หนึ่งถือว่าแพ้ผมนะ ถือว่ายาเสพติดระบาดเข้าหลุมหินนะหนึ่งเสียงเพลงเริ่ม เตือนภัยได้มันจับได้เลยนะครับรักษาเนื้อตัวเองไว้นะ รักษาเนื้อตัวเองจำเนื้อตัวเองให้ได้
เสร็จนานาแล้วเมื่อเวลาเย็นเบาคลุยนะพาตาคุยเดินเล่น พัดเย็นเย็น
เฮ้ยมึงไม่จับเพื่อนเอาไว้แล้ว
แสนสุขใจ
เนี่ย
ควรรัก
เห็นไหมเอาฉากนี้ต่อ
นั่งตัวรักอกอกรักนะเสียงเพียงเราจ้าเวลา
จบแล้วนะ สร้างนะ นะ สร้างเร็วสร้างกำแพงหมู่บ้านให้ได้
ตัวโบ ตัวนั้นน้อยนั้นตัวคอยโคงทำนางพอตัวขาวอย่าง
สร้างเลย สร้างกำแพงไหม สร้างกำแพงเร็ว เร็วสร้างกำแพง เร็วดิสร้างกำแพงมาช้ายังไงเรา เราต้องสร้างให้เร็ว พี่ช่วยดึงเลยช่วยดึงเลย
ใครยกยอ
ช่วยดึงเลย
ใครที่ชอบฟังเป็นเพลงตะลุง
ได้ไหม ได้ เมื่อกี้ที่เชือกขาดเพราะเธอไม่ได้จับแล้วรู้ไหมว่าเราสร้าง ห้ามใช้ปากห้ามใช้อะไร
รอ
เออ
ยินทาเรา
มึงไอ้ผู้ใหญ่มึงขาดีนะ
เท้าเอาพี่ฟอง
มึงกล้า เร็วช่วยเพื่อน
ทางแก้มเสียแดงอังรักใครแน่
เร็วจะรู้
ที่เรียกร้องฟังแต่
ไหมแก้ไขก่อน เร็วเร็วช่วยเพื่อนแก้
เดินมาให้ที่เรียกร้องรอยยิ้มนั้นถึงจวนคงไม่ใช่ไว้วุ่นก็รถลงไปมองแต่เล็กแต่ใหญ่ว่าขายไปมันก็พอมอง
เร็วจะจบเพลงแล้วจะจบเพลงแล้ว
ดูดิคงไม่ซื้อแต่กินอยากจะมีเจ้าของในแม่ค้าแม่ผักในได้ก็แต่น้องสบายน้องจะตายไม่น้องเพื่อคุยไม่หวังแม่ค้าตั้งเจ้าของแต่มา ข้าคอยน้อง ก็พูดมาไว้ข้าองค์ผู้ใน
เร็วจะจบเพลงแล้วผู้ใหญ่
แม่ค้า อินคงจะมีเจ้าของบางคน
ไอ้มึงไม่ช่วยเพื่อนเราเสร็จแล้วมึงช่วยเพื่อนดิ
วันนั้น
มึงเห็นแก่ตัว
ไปมาไม่เออ แม่
เร็วจะจบเพลงแล้ว
รอยยิ้มมองไม่กินหัวใจหัวแต่แต่เท้าตายจะบอกเธอ มี
ยาบ้ามันจะแพร่ระบาดกลุ่มไหนมากที่สุดดูอันนี้นะ ดูละครอันนี้กินไปด้วยเดี๋ยวจบอันนี้จะอนุญาตให้เข้าห้องน้ำแล้วจะเข้าสู่ยาเสพติดและกินข้าว นี่เป็นการล้างสมองเป็นการ สร้างกำแพงเห็นไหมเห็นเห็นชัดเห็นไหมพอเชื่อแต่ถ้าผมมาบรรยายแบบนู้นนี้พี่ไม่เห็นชัดหรอกแต่เมื่อกี้เนี่ยต้องมาเริ่มตบมือต้องอะไรจนผูกเชือกเห็นชัดเลยเห็นไหมฮะนักบรรยายต้องแบบนี้อ่า ต่ออันนี้ ให้ดูเฉพาะสีขาวเน้น ดูเฉพาะสีขาวว่าคนใส่เสื้อสีขาว แต่ละกลุ่มประชุมกันก่อนนะผมถามนะ ว่า เขาโยนลูกบาสสีแดง ให้กับคนสีขาวเท่านั้นนะกี่ครั้ง จนกว่าจะจบวิดีโอนะ พอจบเสร็จประชุมกันว่ามันได้กี่ครั้ง เน้น ให้ดูคนแต่งชุดสีขาว เขาโยนลูกบาสให้กับคนสีขาวกี่ครั้งจนจบวิดีโอนี้พร้อมยัง พร้อมแล้ว ห้ามนับเสียงดังนะนับในใจแต่ก่อนจะบอกนะอ่ะกลุ่มนี้ให้พี่ใหญ่เป็นหัวหน้ากลุ่มนี้ให้แม่เป็นหัวหน้ากลุ่มนี้พี่เสือแดงเป็นหัวหน้ากลุ่มนี้สองคนนี้ใครเป็นหัวหน้า มึงสิกูสิมึงสิ อ้าวมึงนั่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 ง นั่ง ดูว่ามันมีลิงจริงไหม ทีนี้อย่าดูสีขาวให้ดูสีดำเชิญ คนอื่น คนเจ็ดสิบคนเห็นไม่ถึงสิบคนเพราะฉะนั้นไอ้สิบคนนั่นคือผู้นำที่มีศักยภาพโอเคนะเดี๋ยวต่อไปเอ๊ะไม่บ่ายเดี๋ยวเอาวิธีเข้าห้องน้ำครูให้เวลาแค่ห้านาทีพอนะผมมีเวลาน้อยจริงๆหรือจะเลิกเลยผมก็เลิกได้นะ เออผมว่าได้หมดอ่ะงั้นก็แต่กลับมาต้องเป็นกลุ่มเดิมเพราะเดี๋ยวจะเขียนชื่อ ตั้งชื่อกลุ่มสโลแกนของกลุ่มและท่าทางของกลุ่มดูเวลาแม่มึงดูว่ามีใครเพราะรู้อยู่แล้ว หนูก็เหมือนกันอย่าแตกไปหาเพื่อนที่สนิทจบ
ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี
อ่ะกลุ่มได้ไหมกลุ่มนี้
หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีที่วัดโพธารามวัดโพธารามยังจำมองเห็น
อ่า แจกสติ๊กเกอร์นี้คนละอัน วิ่ง
ความไวใช้ความไว
พร้อมนั่งก่อนเพื่อนแล้วก็ช่วยตบมือ อันนี้พร้อมแต่ไม่จัดวงกลมให้ครูเลยไม่ได้ยังช่องว่างเราต้องเรียบร้อย